โอ้โห200กว่าตัว เฮ้ยนี่ตาสองสี คือถ้าใครได้ดูคลิปของจีคราวที่แล้วนะที่จีพามาบริจาคอาหารหมาอาหารแมวเนาะคราวที่แล้วคือจีมากับเพื่อนนะก็หลงกันไปดอยสะเก็ดย้ายมาที่ตรงนี้ตรงนี้ชื่อว่ามูลนิธิสันติสุขนะครับที่นี่ก็เป็นสถานที่รับเลี้ยงหมาแมวนะครับที่แบบว่าหมาแมวจรจัดก็จะมาอยู่ที่นี่เยอะมากเลยนะก็เมื่อกี้ขับรถเข้ามาแบบทางเล็กๆเข้ามาเป็นพื้นที่แบบ ใหญ่มากให้กับหมาแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นแมวนะตอนนี้เรารอเขามาเปิดให้อยู่นะครับคือรอบนี้นี่คือแม่นี่นะเป็นคนอยากมานะเป็นตัวตั้งตัวตี
มาแม่เดินเข้ามาหน่อยเร็ว
มาอยากมาเอาอาหารมาให้แมว
เราคือมาแพนด้าต่างๆของพวกเราเหรอแม่
โอ้ก็ให้อยู่โอ้โหได้กินตลอดนะปลาทู3-4 เข่งต่อวันเขาไม่ได้กินอาหารเม็ด
สวัสดีค่ะ ใช่ไหมเป็ดใช่ไหม
มาเธอเดี๋ยวเขายก ไปเลยไปเลย เห็นว่าอยากได้น้ำยาล้างจานอะไรอย่างงี้ด้วย ล้างถ้วยแมวใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะจะส่งให้คุณเขา
ได้ครับได้ เอ้ยตัวนี้มีสามขาโอ้ยสบาย
โอ้โหดูตัวนู้นนี่นู้น
เธอโดนแมวตกแล้วเรียบร้อย
เอากลับสุโขทัย
ฮะ เดี๋ยวกลับสุโขทัยเลยเหรอโอ้ยแต่มันตัวใหญ่มากนะตัวเนี้ย
ใช่
ตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะโอ้ยดูตัวดูมัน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 
ใช่มันตกกันแล้ว
ดูมันเอ๊ะ ให้จับพุงด้วย
เหมือนนกอยาก
นี่มันตกเพลินแล้วนะ
ใช่มันจองฉันน่ะ
นี่มัน มันให้จับพุงจับอกเนี่ย
มันจองฉันแล้วเนี่ย
อยากมาอยู่ด้วยแล้ว
ดู
ตัวใหญ่อย่างเงี้ย
เรียบร้อย
ฉันนวดฉันด้วย
<laughs> นวดเธอด้วยเหรอ
ดูสิ
โอ้ยนวดด้วย
เนี่ย
โอ้ย
ตัวผู้ด้วยนะเนี่ย
โดนตกแล้วเรียบร้อย โอ้ยเลียดูมาเลีย นะ นี่ตัวนี้ดิโอ ตรงนี้เปิดมานานเนี่ยครับหมายว่า
10 กว่าปีแล้วมั้งคะ
โอ้ตรงนี้เหรอครับแมวเก็บกี่ตัว
ค่ะ
นี่
ตรงนี้เหรอคะตรงนี้รู้สึกเกือบ50ค่ะแล้วไม่รู้ข้างในแล้วมีอีกมั้งที่ไม่สบายเขาก็รักษาแล้วมีที่ดอยสะเก็ดอีก
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
แต่ไม่รู้กี่ตัวนะ
อ่า
แต่ไม่กี่วันนะเขาก็เอามาอยู่โน่นอยู่ข้างบนหลังคานะไม่ยอมลงมา
โอ้ย โอ้ยมันเงียบ เอ้ยตัวนี้มันชอบเงียบเนาะ
ไม่ได้กินหรอก
เนี่ยเฮ้ยนี่เนี่ย
มันได้กินแมวกับหนู
มันได้กลิ่นแมวหรือเปล่าเนี่ยมันชอบเงี้ยเอ้ยเนี่ย
เรามันไม่
มันได้กลิ่นแมวที่บ้านแน่เลย โดนอ้อนโดนอ้อน
เออมันอ้อน
อ้อนเก่ง
เอาไปเพิ่มอีกตัวไหม
เพิ่มแค่นี้ก็คงจะเต็มบ้านแล้วนะ
แวะมาเล่นกับน้องบ่อยๆเอา
แค่ลมโชคตัวเดียวแต่ว่าก็มีคนวนมาเรื่อยๆใช่ไหมครับที่นี่วนมา เล่นกล้องเลยตัวเนี้ยตัวนี้เล่นกล้องว่ะเธอ ตอนนี้มันขี้อ้อนมากเลยนะ
โอ้ย
โอ้ตัวนี้เป็นมากเลยอะ
ไปเอาไปเลย
แมวสามสีได้ไหม
เออมันจะพูดเปี้ยนพูดเปี้ยนอะไรเนี่ย
หวยเปล่าหวยเปล่า
มีหวยนะ
ให้หวยเปล่า
นั่น
แมวให้หวยเปล่าแม่
ไม่เหรอฮะ โอ้ยนะ
เดี๋ยวมาหาพี่ตัวใหญ่เลยเนี่ย
เฮ้ย ไหนแมวสามขาเธอไปไหน
เซต น่าจะไปแล้ว
อ๋อย้ายไปอีกที่หนึ่งเนี่ยเหรอ
หมายถึงมีคนมารับไป
หรอ
อืม
อ๋อ
คือแมวที่เนี่ยก็คือเขา เอามารักษาเอามาทำวัคซีนอะไรใช่ไหมแล้วก็จะมีคนมารับเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อมาหาแมวมา
อืมใช่
โอเคไปเดี๋ยวเรา พาไปดูโซนหมานะ ครับเดี๋ยวเราไปดูโซนที่เป็น น้องหมา โอ้โห200กว่าตัว ใช่ไหมครับที่นี่มีอยู่200กว่าตัวเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
หมาต้องระวังอะไรบ้างครับหมา <laughs> หรือว่ามันกัดมันอะไรไหมไม่กัดเลยเนาะ
มันไม่กัดค่ะ
ได้กลิ่นแมวป่ะเนี่ยฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อโอเค
เหมือนเป็นโซนต้อนรับอ่ะ
ห้ามออกห้ามออก ไอ้ นี่คือตัวต้อนรับเหรอ โอ้ย นี่ไง มันก็ดูเป็นมิตรอยู่นะแต่มันก็ดูไม่เป็นมิตร <laughs> มันกำลังเดินผ่านแบบค่ายอะไรสักอย่าง ไหน อ๋อ เอาแล้วโดนแล้ว จ้า ไงหนู เฮ้ยนี่ตาสองสีนะ เนี่ย อย่างเยอะ เยอะมาก เป็นไงบ้างแม่ได้เอาอาหารมาให้หมา
เห็นแล้วก็สงสารมันน่ะน้ำตาจะไหลมันก็เหมือนกับชีวิตเนาะ เห็นก็สงสารมันก็รักมันเนี่ยถ้ามีโอกาสมันก็จะมาอีก
เมื่อกี้ร้องไห้ไปละรอบหนึ่ง
เออไม่รู้จะพูดยังไงเนาะมันพูดไม่ออกน่ะ
ไม่เคยมาเลยนะแบบนี้
ไม่เคยมาเราเห็นอยู่แต่บ้านเขาแล้วเนี่ยเลี้ยงหมาอยู่บ้านเขาตัวสองตัวเนาะอันนี้เรามาเห็นแล้วแบบโอ้นนแล้วก็นับถือใจที่พี่เขาอยู่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแกฮักแมวฮักหมาเนี่ยเห็นแล้วก็น่าปลื้มใจเนาะยังมีคนอย่างนี้พูดก็จะร้องไห้สงสารอ่ะ
ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว ร้องไห้แล้ว
ใครใจบุญรักสัตว์รักแมวรักหมาก็มาเนอะตรงเนี้ย
อยู่ที่เชียงใหม่ก็มาครับ
อยู่ที่เชียงใหม่
ก็ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะเอาอาหารหมาอาหารแมวหรือว่า เอาเป็นพวกน้ำยาล้างจานหรืออะไรพวกนี้ก็ได้เขาจะเอามาล้างแบบพวกถาดหมาถาดแมวอะไรเงี้ยก็เอามาให้
อ่า อืมล้างพื้นล้างไหนมา
เขาได้เนาะมาสนับสนุนเขาได้เขาแบบดูแลหมาแบบ200ตัวแมวอีกแบบ50-60ตัวหรือว่าใครที่แบบว่าอยากกำลังแบบอยากจะเลี้ยงสัตว์เนาะก็อยากให้ที่นี่เป็นทางเลือกหนึ่งเนาะที่แบบว่า
มาช้อปปิ้งที่นี่
<laughs>
เออเขามาเห็นแล้วก็ใจอ่อน
อยากเอากลับไปเลี้ยงสัก 200ตัว
อ่า ถ้าเราเอาไปเลี้ยงเนี่ยเราคงจะไม่ไหวอ่ะ
<laughs>
แต่จะให้เราเอามีโอกาสเราเอาของมาให้เขากินเนี่ยก็จะมีโอกาสจะมาอีก
โอเคครับใครที่อยากจะมานะครับฝากด้วยกับที่นะครับมูลนิธิสันติสุขนะครับอยู่โซนแม่วางเนาะลอง
อืม
search ใน Google Map แล้วก็ปักหมุดมาดูเนาะสุดท้ายก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับคอนเทนต์นี้ด้วยนะครับเผื่อเราจะได้เจอกันอีกในครั้งต่อไปครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย